โรดรี้กับรางวัลบัลลงดอร์ที่คู่ควรครับ ก็แน่นอนครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทุกคนก็ได้ทราบกันแล้วนะครับสำหรับข่าวของทางโรดรี้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บในเกมเจอกับอาร์เซนอลนะครับโดยมีปัญหาการบาดเจ็บที่เข่าด้านขวานะครับเป็นอาการบาดเจ็บ ACL แน่นอนครับอาการบาดเจ็บ ACL แบบนี้ครับโดยส่วนใหญ่โดยที่เป็นผ่านมาครับนักเตะแต่ละคนที่เจอปัญหาการบาดเจ็บแบบนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องปิดยาวทั้งซีซั่นนะครับซึ่งหลายๆฝ่ายก็คาดการณ์กันนะครับว่าโรดรี้มีโอกาสนะครับปิดซีซั่นนี้ไปเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากกระแสข่าวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับมันก็มีโอกาสสูงมากครับที่จะเป็นแบบนั้นนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการรายงานอย่างเป็นทางการจากสโมสรอย่างแมนซิตี้นะครับแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีการรายงานครับก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆนะครับเจ็บยาวแน่ๆครับครึ่งปีเป็นอย่างน้อยครับแล้วก็ ACL ด้วยอาการบาดเจ็บแบบนี้ครับเท่าที่ผ่านมาตามที่เราทราบข่าวกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี10 เดือนเป็นต้นไปนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาว่ากันแล้วกันนะครับแต่ที่ผมจั่วหัวไว้นะครับสำหรับทางคลิปนี้นะครับว่าทำไมรางวัลบัลลงดอร์ถึงคู่ควรกับทางโรดรี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมีสถิติต่างๆนะครับในการลงเล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับของทางโรดรี้นะครับว่าทำไมถึงเขาควรคว้ารางวัลบัลลงดอร์นะครับไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับย้อนกลับไปดูเหตุผลนะครับทำไมถึงผมบอกว่าโรดรี้คู่ควรกับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี 2024 ครับนี่คือสถิติที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับนี่คือสถิติการลงเล่นทุกนัดของโรดรี้นะครับทุกรายการเริ่มที่รายการแรกครับอย่างพรีเมียร์ลีกครับโรดรี้ลงเล่นไป 34 นัดครับช่วยแมนซิตี้เก็บชัยชนะคู่แข่งไป 27 นัดแล้วก็เสมอไป 7 ไม่แพ้เลยนะครับในยามที่โรดรี้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกครับเปอร์เซ็นต์ชนะนี่ครับอยู่ที่เกือบ 80% ครับ 79.4% แล้วก็เขายิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกครับไป 8 ลูกแล้วก็ทำไป 9 แอสซิสต์ครับนี่คือนักเตะที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัว holding นะครับเล่นในตัวตรงกลางเล่นมิดฟิลด์ตัวรับเลยก็ว่าได้ครับแต่ว่าดูสถิติครับโคตรโหดครับที่เหลือครับอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับลงเล่นไป 8 นัดนะครับก็ชนะไป 6 แล้วก็เสมอไป 2 นัดที่โรดรี้ลงเล่นครับปรากฏว่าทีมอย่างแมนซิตี้ไม่แพ้ให้กับคู่ต่อสู้เลยนะครับที่เหลือมาครับยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับก็ไม่แพ้นะครับฟุตบอลสโมสรโลกก็ไม่แพ้นะครับคาราบาวคัพ ฟุตบอลรายการอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องทีมชาติฟุตบอลยูโรอ่ะในฟุตบอลยูโรนี่ลงเล่นไป 6 นัดนะครับโรดรี้ก็พาทีมเก็บชัยชนะทั้ง 6 นัดนะครับ 100% เต็มเลยครับแล้วก็ยิงประตูไป 1 ลูกด้วยนะครับก็ถือว่าสุดยอด สถิติฤดูกาลที่แล้วนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 63 นัดทุกรายการครับยิงไป 50 ประตูเสมอไป 12 นัดแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยเกมเดียวที่แพ้นะครับนั่นก็คือการแพ้ในเกมฟุตบอลนัดชิง FA คัพนะครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดดูครับสถิติของโรดรี้ครับมาโดนทำลายนะครับในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากครับก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับในฤดูกาลที่เราเล่นไป 63 นัดก็ชนะไป 79.36% ยิงไป 12 ประตูแล้วก็ทำ 14 แอสซิสต์จากทุกรายการที่ลงเล่นนะครับทั้งในนามสโมสรแล้วก็ในนามทีมชาติครับ และสำหรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับทางโรดรี้นะครับประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้นะครับคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพคว้าแชมป์สโมสรโลก และที่สำคัญนะครับคว้าแชมป์ยูโร 2024 ได้สำเร็จครับนี่คือถือว่าถ้วยรางวัลเด่นๆของทางโรดรี้ที่ได้ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับในการเล่นกับทีมชาติสเปนในฟุตบอลยูโรครั้งที่ผ่านมาครับเขาถูกรับเลือกครับให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์การแข่งขันด้วยแหละครับ นอกจากนี้นะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับโรดรี้ก็มีสถิติที่สุดยอดอีกหนึ่งอย่างนะครับเขาลงเล่นให้กับในนามสโมสรแมนซิตี้นะครับแล้วก็ทีมชาติสเปนครับในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 จนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2024 นะครับโรดรี้นะครับลงเล่นให้กับสโมสรแล้วก็ทีมชาติไปทั้งหมด 74 เกมนะครับปรากฏว่าไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเป็นสถิติที่สุดยอดมากๆครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าจะนำมาพิจารณาเหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับรางวัลบัลลงดอร์เดี๋ยวก็จะมีการประกาศกันในวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับที่ปารีสฝรั่งเศสครับโดยรางวัลบัลลงดอร์นะครับเขาก็จะมีการนับนะครับในเรื่องของผลงานที่นักเตะแต่ละคนนะครับทำได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมปี 2023 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมปี 2024 นะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่โรดรี้มีอาการบาดเจ็บไปนะครับก็ถือว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าการให้คะแนนต่างๆนะครับเขานับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับไอ้ช่วงที่มีอาการบาดเจ็บก็จะไม่ได้มีเอาคะแนนตรงนี้มาพิจารณานะครับเรียกได้ว่าไอ้ตอนนี้ไอ้ช่วงที่มีอาการบาดเจ็บก็ไม่ได้ส่งผลต่อการคว้ารางวัลบัลลงดอร์นะครับก็ยังมีโอกาสในการคว้าบัลลงดอร์ครับสำหรับทางโรดรี้ครับ ส่วนนี้นะครับคือ 3 ตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้นะครับเต็งหนึ่งนะครับตอนนี้ถูกยกจากทุกสำนักครับเป็นทางวีนิซิอุสจูเนียร์นะครับเต็ง2เป็นโรดรี้แล้วก็เต็ง3เป็นทางจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ใครจะได้ไปนะครับแต่สำหรับผมนะครับขอเชียร์เลยครับให้โรดรี้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2022-2023 ในฤดูกาลนั้นครับทางโรดรี้ก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปีนั้นพาทีมกวาด 3 แชมป์นะครับนอกจากนี้นะครับยังคว้าแชมป์รายการยูฟ่าเนชั่นลีกได้อีกด้วยครับแต่เหลือเชื่อนะครับในการประกาศรางวัลบัลลงดอร์นะครับทางโรดรี้ได้เพียงแค่อันดับที่ 5 เท่านั้นนะครับในบัลลงดอร์ปี 2023 ครับปีนั้นนี่คนที่ได้ไปก็จะเป็นทางเมสซี่ครับอันดับ 2 เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์อันดับ 3 เป็นเอ็มบัปเป้อันดับ 4 เป็นเดบรอยอันดับ 5 คือทางโรดรี้นะครับก็ต้องมารอดูครับฤดูกาลนี้ก็ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องสำหรับทางโรดรี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสสูงมากนะครับที่จะคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้ครับผมช่วยเชียร์แบบเต็มๆเลยแหละครับ และนี่คือสถิติตั้งแต่ที่โรดรี้ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้นะครับในฤดูกาล 2019 เป็นต้นมาครับ โรดรี้ลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไป 174 เกมครับ นี่ครับคือสถิติที่มีโรดรี้อยู่ในสนามครับ 174 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกครับ แมนซิตี้ชนะคู่แข่งไป 129 นัด เสมอ 26 แล้วก็แพ้ไป 19 เกมเท่านั้นครับ เปอร์เซ็นต์การชนะครับอยู่ที่ 74%ส่วนข้างล่างครับ นี่คือประตูที่แมนซิตี้ยิงได้นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกในยามที่โรดรี้ลงเล่น 439 ประตูครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.52 ประตูต่อ 1 นัดครับ และก็เปอร์เซ็นต์การเสียประตูครับ 144 ประตู เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ 0.83 ประตูต่อนัดเท่านั้นครับ นี่คือสถิติความยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมมาอีกครับ มีสถิติแต้มต่อ 1 เกมครับ ถ้ามีโรดรี้อยู่ในสนามซิตี้จะได้แต้มจากคู่แข่ง 2.4 แต้ม แล้วก็ถ้าไม่มีโรดรี้จะได้เพียงแค่ 1.9 แต้มเท่านั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าต่อให้มีหรือไม่มีก็เปอร์เซ็นต์ก็ยังสูงอยู่ดีครับ แต่ถ้าเกิดมีก็เรียกได้ว่าจะได้โอกาสได้แต้มนี่มีสูงมากครับสำหรับทาง 3 แต้มนะครับ นี่เลยครับคือความสุดยอดของโรดรี้นะครับในการเล่นกับแมนซิตี้นับตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาครับ นอกจากนี้นะครับนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้นะครับโอ้โหคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว 4 สมัยด้วยกันนะครับก็ไล่มานะครับนับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาครับได้ไปแล้ว 4 สมัยติดต่อกันนะครับสุดยอดมากทางโรดรี้ครับคว้าแชมป์รายการอื่นๆทุกรายการนะครับ FA ครับ1สมัยคาราบาวครับ2คอมมูนิตี้ชิลด์1นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1ยูฟ่าซูเปอร์คัพ1แล้วก็สโมสรโลกอีก1ครับรวมทั้งหมด 11 รายการด้วยกันนะครับสุดยอดมากๆสำหรับทางโรดรี้ในการเล่นกับแมนซิตี้ครับ หลังจากนี้นะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่ารางวัลบัลลงดอร์ครับสำหรับทางโรดรี้มันจะได้หรือเปล่านะครับก็ถือว่าถ้าได้ไปจริงๆก็คงจะเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับเขาแล้วครับเพราะฤดูกาลนี้เราคงจะไม่ได้เห็นเขาลงเล่นแล้วนะครับเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บดังนั้นนะครับการคว้าบัลลงดอร์ปี 2024 ผมว่ามันก็ถือเป็นรางวัลที่คู่ควรนะครับกับสิ่งที่เขาได้ทำมาตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับนาทีนี้เขาคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ครับรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้สำหรับผมผมขอมอบให้ทางโรดรี้ครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างบัลลงดอร์ปีนี้คิดว่าใครควรจะได้ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วสำหรับใครนะครับที่ออกรถยนต์ Suzuki Swift ในวันนี้นะครับก็รับไปเลยนะครับกับ Suzuki Worry Free ครับโปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณครับด้วย 777 ครับ 777 ที่ว่ามีอะไรบ้างครับ1เลยครับฟรี Suzuki Maintenance Service กว่า 7 ปีครับ Suzuki ดูแลค่าบำรุงรักษาและก็ค่าแรงให้ถึง 7 ปีครับแล้วก็ฟรีครับ Suzuki Maintenance Warranty ครับรับประกันคุณภาพรถยนต์กว่า 7 ปี แล้วก็ฟรีครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินกว่า 24 ชั่วโมงตลอด 7 ปีครับเรียกได้ว่า 7 ปีนี้เอารถ Suzuki Swift มาขับนะครับหายห่วงสบายใจได้เลยนะครับพร้อมรับข้อเสนอนะครับผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ครับสัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ